โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและนี่ก็คือเกม Goose Goose Duck นะครับผมวันนี้ผมมากับสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับในบน TikTok นะผมก็คือคุณนาเดียนั่นเองนะฮะหรือคุณซินนะที่เป็นเป็ดสีเนี่ย เป็ดสีนี้นะครับผมจะเป็นยังไงเราก็มารอดูกันนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีครับ
ดับโหมดคืออะไรนะซิน
Dark mode คือมันเป็นตัวมันเป็นแบบมีบทให้เราเลือกสามบทแบบว่าแบบสุ่มค่ะสุ่มก็ได้เลือกเองก็ได้โดยที่แบบเราไม่ต้องมาตั้งว่ามันต้องมีบทอะไรบ้าง มันเล่นปกติเลยแค่แบบเราไม่ต้องเลือกว่า ต้องมีบทอะไรบ้างมันจะสุ่มให้เรา
โหมด draft เหมือนเดิมครับผม
โอเค
มันก็จะแบบว่าพลิกไปตำแหน่ง ใช่ไหมตำแหน่งไหนอะ
ปีกบนปีกบน อยู่กองหลังอยู่กองหลังตอนนี้อยู่กองหลังอยู่อ๋อโอเคเราเข้าใจแล้วเพราะว่าตอนแรกอะเราเผลอพูด player กันออกมาเว้ยมาเลยโป๊ะ
ใช่
โอเค จำไว้
พี่เป็นคนดีพี่เป็นคนดีพี่เป็น sheriff ครับพี่เป็น sheriff ไม่มีอะไรพี่เป็นคนดีแน่นอนปาไปทำ quest ไปทำ quest
ทำไมพี่อมยิ้ม
ใครอมยิ้มไม่มีใครอมยิ้มทั้งนั้น
เข้าบ้านไง
สีเหลือง
เฮ้ยเสียงมีเสียงคน
หนูได้ยินเสียงอะไรแบบทำเลย
มัน น่ากลัวน่ากลัวว่าใครวะเนี่ยใครหัวเราะเดี๋ยวยิงแม่งเลย ฮัลโหล
มีคน
อะไรนะ
เฮ้ยทำอะไรกันอะ เฮ้ย เอา
เอาโดน
เอาโอ้ยวัว
ชนะได้ไงวะ
ตำรวจยิงแม่นเกินพี่
ผมเป็น sheriff เองครับ
ตำรวจยิงอะ
ผมเป็น sheriff เองครับคืออยากรู้ว่ายิงแล้วเป็นยังไงก็เลยลองยิงดูนัดนึงแล้วก็
ยิงถูกคนได้ไหม
หัวล้อล่อตั้งนานนี่แมวยิง
สวัสดีครับไปดินะ มึงกูอันดับ9อ่ะเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยนี่ไงดาวเนี่ยพี่ปิงพี่เชื่อผมได้ผมเป็นคนดีพี่เนี่ยว่าไงซิน นี่เราพวกเราเป็นคนดีปาไปทำ quest กันดีกว่าซินอย่านะ
ไม่
ซินอย่านะ ซินอย่านะพี่มีปืนนะซิน <laughs> พี่พร้อมลั่นนะ <laughs> เฮ้ยมีนี่อุ๊ย อ้าวทำไมพี่ปิงโดนอ่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เอ้ามันขึ้นแล้วทำไมกูเป็นคนแกล้งเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
คุณปาดแคนาเดียนยังไงล่ะ
กูเป็น sheriff มึงอย่าผมว่าคุณนะบุ๊กคุณบุ๊กกี้ผมอยู่กับคุณครับเค้กผมอยู่กับคุณซินนี่มาตั้งนานไม่มีใครตุยเลยสักคน
ผมพูดให้พี่บุ๊กกับพี่คนที่ชื่อสีฟ้าคนตัวสีฟ้า
เมษาเหรอ
พี่
เมื่อกี้ แมวอยู่กับใครนะ
ผมอยู่กับซินนี่อยู่กับคัพเค้กครับอ้าว
พี่ข้าวเงียบนะ
ข้าวเงียบนะเนี่ย
กูอยู่คนเดียวแต่กูบอกได้ว่ากูเจอซินนี่
โอ้เรียบร้อยเฮ้ยทำไมเป็นกู ไม่ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยข้าวเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนข้าวตามกูมาตามมาตามกูมากูจะไปทำ quest เอาของมึงก่อนก็ได้ให้เสร็จอ่ะ
ทำโซนด้านบนก่อนโซนด้านบนก่อน
โอเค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  อ๋อ
ไฟไหม้
เดี๋ยว quest มันอยู่แถวนี้นี่เออนี่ไงเจอละ
ไฟไหม้ระดับไงอ่ะ
นี่ไงดับอยู่กูดับอยู่ดับแล้วดับแล้วเอ๊ะมึงบอกว่าดับไงเหรอ เอ้า เรียบ เอ้าอ๋อกูนึกว่ามึงเป็นคนทำกูนึกว่ามึงเป็นคน
กูบอกแล้ว
ใครวะใครซินเหรอ
เรียบร้อยฮะ
เฮ้ย มีอะไรแปลก
กูฆ่าผิดคน
ก็คนที่พูดให้ผมได้ตายแล้วทำไงดี
เรียบร้อย
ก็พี่บุ๊กกับคนที่ชื่อพี่เมซาซี่เขาเป็นคู่รักกันมั้ง
ตะกี้ร้านตัดผมอ่ะ คือนายอำเภอน่าจะปาดกันสองศพเราเห็นแบบต่อหน้าต่อตาเลย
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้
บุ๊กไอ้เหี้ยกูควานท้องตายด้วย
พี่ผมเจอ sheriff ยิงครับ
กูเป็น sheriff คือ ด้วยความ
พูดอยู่นะคะคนเดียวตายสอง
ด้วยความสงสัยของกูอะข้าวกูอะสงสัยเว้ยว่าแบบมึงไปทำอะไรที่ร้านตัดผมแล้วมึง sabotage หรือเปล่ากูก็เลยลอง spacebar ดูแล้วกูก็ <laughs> ฮาราคิรีไปด้วยเลย
เกมที่แล้วก็ให้มันจบไปเกมที่แล้วนะ
ฮะ
ฮะ
ไม่มี
อันนี้ไม่ใช่แน่นอน
ไม่มีใครเก็บมาหรอก
ไม่มีจริงๆไม่มีใครเก็บความรู้สึกของเกมที่แล้วไว้หรอกมันไม่มี
ใช่พี่
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้แต่ตอนนั้นมันนัวมากแล้วผมก็เห็นคนคอขาด ไปต่อหน้าต่อตา
ไม่ต้องพูดได้
งงมาก
แต่
ผมงงมาก
คือเป็นสีแดงๆเข้ม ใช่ไหมพี่บุ๊ค
เข้ม
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่กูไม่ใช่กู เมื่อกี้เนี่ยจังหวะคือทุกคนกำลังจะออกไงแล้วกด spacebar พอดีก็เอ้าเรียบร้อย
จงแจ้งนะฮะ
4-5 คนนั้นที่เห็นเลย
It's Friday then
What
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่แมวเป็นป่ะพี่พูดแค่นี้พี่พูดแค่นี้
พี่ไม่เป็นพี่มี quest ไปทำ quest
มาเราเป็น engineer เรามุดท่อโชว์ได้
ที่ทำไว้เลยโชคดีมากสวัสดีครับ
อาร์ม เมษาบอกว่าเป็น engineer แล้วบอกว่าจะมุดท่อโชว์อะ เราเชื่อเขาได้ปะ
เชื่อได้แหละ
มาดู
อ่ะไปดู
ถ้าพี่ตายผมก็โหวตพี่เขาได้เลยไง
เออ เฮ้ยเนี่ยชัดแล้วไปเนี่ยชัดแล้วไปเดี๋ยว
เฮ้ย ของจริง
เอ้า
เราชัดแล้ว
เฮ้ย
โหวตเลย
เนี่ยชัดแล้ว
กดกระดิ่ง
เราไป
เฮ้ยอย่าโหวตอย่ากดโหวตอย่ากดโหวตอย่ากดโหวต
เลย ทำไม คุณมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรือเปล่าครับ
เฮ้ยพี่บุ๊กกิน พี่บุ๊กกินไปแน่นอนอย่ากดโหวตอย่างนี้
อย่า
กด
เรา
อย่า
เลยกดเลย
ผิดมาก เอ้าก็อุตส่าห์มุดท่อโชว์
เอาไม่นะน้องซินข้าวด้วยเหรอฮะ
ไม่
บุ๊ก แล้วเมื่อกี้นี้เองพูดได้ทำไมเองไม่พูด
บุ๊กเป็นนกกระทุง
บุ๊กเกิดอะไรขึ้นทำไมมันหายไปสองคนเลยวะ what
พี่บุ๊กเป็นกระทุงแน่นอน
ไม่รู้
พี่ก็ว่างั้นอะ
ไม่ได้เป็นกระทุง
หรือว่ามัน
เขาอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้
ก็ตรงที่
<laughs> มันยิงกันเองปะเนี่ย
เขาอาจจะเป็นคู่รักกันก็ได้
ผมเดินเข้าซ้ายไปเมื่อกี้
อาจจะเป็นคู่รักกันแล้วพอโดนกินอีกคนหนึ่งเลยตาย
เฮ้ยพี่ปิงเงียบเลย
เอ้ย
มีความเป็นไปได้สูงมาก
เนี่ยพี่
ไม่ใช่แล้วหนุ่มใจเย็น
พี่บุ๊กยิ้มมุมปาก
พี่บุ๊กยิ้มมุมปากที่
บุ๊กขอแค่ว่าใช่หรือเปล่า
ถ้ากูบอกว่าไม่ใช่มันก็คือใช่ถ้ากูบอกว่าใช่มันก็คือใช่
เฮ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
กูต้องพูดว่าอะไร
เอ้าแป๊บหนึ่งพี่ปิงเรียบร้อย
ไม่ต้องพูด
ก็โดนเลย
<laughs> เอ้า
อ้าว
เฮ้ยไม่
ไอ้บุ๊กชัวร์ผมว่าไอ้บุ๊กชัวร์เลยชัวร์แบบ ไม่มีอะไรชัวร์ขนาดกว่านี้แล้ว เอ้า
พี่บุ๊กเป็นเชื่อดิ
อะไรอะ เชื่อพี่เชื่อว่าไอ้บุ๊กเป็น
พี่ฟังตอนที่มีคนตายเราอยู่ด้วยกัน3 คนพี่จำได้ปะ
ทำได้
คือถ้าไม่ใช่พี่ไม่ใช่อีกคนนึงก็เป็นพี่บุ๊กแล้วเว้ยถูกปะ
ไม่ทำไมต้องกู
เมย์วะ
เว้ย
เราอยู่ด้วยกัน3 คนนะบุ๊ก
เรามุดท่อโชว์ด้วย
แล้ว
ใช
คุณมีสิทธิ์
่
อุ้ย
ที่จะไม่พูดนะครับคุณบุ๊ก
ทำไมต้องเป็นผมอีกแล้ววะ
เอาก็ผมอยู่ด้วยกัน 3 คนแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ทำไม ให้กูมุดท่อโชว์ไหมล่ะ
เอาด
เพราะถ้าพี่มุดท่อโชว์มันก็เป็นวิศวะสองคนแล้วดิ
ี เออ
ไม่ได้ไม่ได้งั้นพี่กดไป
เอา
โดนไปพี่โดนไปพี่ตายไปจบ
เรียบร้อย
เมษาดัก
ไม่ต้องพูด เฮียพี่แมว
ไม่ใช่พี่ พี่เป็นโจรโอ้โห โอ้โห
ถึงตายอ่ะ
ร้ายกาจนักนะ
ผมยังไม่ได้ใช้ skill เลย
ร้ายกาจมาก
ผมยังไม่ได้ใช้ skill เลย
น้อยว่ะพี่แล้วอุตส่าห์เชื่อใจอย่างพี่แมวดูดิ
จริง
มึงเชื่อใจกูน้อง
ไม่เชื่อใครทั้งสิ้นเชื่อตัวเอง ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาเข้าใกล้
สวัสดีครับอาร์ม
อุ้ย
ไม่ต้องมายุ่ง
เออไม่ต้องมายุ่งเลย
พี่เป็นอะไรพี่พูดพี่เป็นอะไร
มี ผมเป็นคนดีที่มีปืน
เฮ้ย
พี่แมวเป็นอะไรพูด
เป็นคนดีครับ
ผมเป็นสารแ
คนดีคือตัวอะไรพูด
คนดีคือโลมันเป็นโลห้ามบอกอะมันเป็นออกไปก็ ไม่เชื่อกันอีกอะ น่าสนใจนี่บุ๊ก
เฮ้ยพี่ฟุกเป็นนกกระทุงเชี่ยพี่แมวพี่ฟุกเป็นนกกระทุงพี่ฟุกเป็นอมเข้าไปอ่ะ
ฮะไหน ไหน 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 <laughs>
อ๋อ
เฮ้ยสวัสดีบุ๊กเพื่อน อะไรเป็นไรเป็นไรเพื่อน แป๊บนึงแล้ว quest อยู่ไหนอะ
อ่า
เอ้า
เรียบร้อย
สวัสดีครับ
เราทำอ๋อโดยกูโดนอมมาด้วยวัด
คุณแมวทำอะไรอยู่เอ่ยไหนพูดกับเราหน่อยคุณแมวคุณแมวหายไปไหนอะคุณแมวพูดกับผมเลย
เชื่อใจ
มึงแดกกูเข้าไปแล้วไอ้เวร อ๋อพี่ทำ quest เมื่อกี้แล้วพี่แบบอยู่ดีๆก็แบบอุ้ย spacebar มันมีอะไรให้กดอะพี่ก็เลยลองกดดู
คือเมื่อกี้เราพูดว่าแบบเอ้ยพี่แม่งมีคนโดนอมต่อหน้าเราแล้วก็แบบเออคิดว่าพี่แมวจะไปฆ่าพี่แมวเดินมาฆ่าเรา
กล้ามากเลยอ่ะ
คือ
แบบว่า
เออเป็นห่านโง่ทำที่อะไรไม่ได้อะ
มึงกูทำ quest ไม่เสร็จสักทีมันเยอะว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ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 
อ้าว
คือผมอะ ซึ่งเป็น เกษตรกรยุคใหม่ มันตกปลายังไงครับ มีใครตกปลาเป็นบ้าง
Seriously
โหวตภาพโหวตเพื่อว่ะเอาไปหนึ่งติ๊ก
โหวตเขาออกเลย
กดพร่ำเพื่อนน่ะแล้วทีนี้พอจะโหวตจริงๆมันไม่มีให้โหวตนะเนี่ย เกือบอ้าวไอ้นี่ไม่ยิ้มบูบปาก ข้าวกูไม่ไว้ใจมึงอ่ะ มึงน่ากลัวมาก น่ากลัว เมียวเมียว เมียวน่ากลัว อย่าโอ้โห น่ากลัว ไอ้เหี้ยน่ากลัวจัด
มีคนฆ่าก่อน มึงเหรอมึงเหรอ ไม่ต้องพูดพร่ำเพรื่อครับ คือผมขอถามเหตุผลหน่อยที่คุณฆ่าไปเพราะว่าอะไรครับ
ผมตกใจกลัวครับผมเห็น <laughs> คุณข้าวเขามาใส่โคผมก็หัวเราะใส่ผมอ่ะผมก็ตกใจดิแล้วทีนี้เนี่ยคือแบบข้างขวาผมมีปืนอยู่ผมก็ชักปืนยิงแม่งเลย
แมววิ่งนี่มันยุคไหนแล้ว
<laughs> ผมมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองครับ ผมมีสิทธิ์ที่ป้องกันตัวเองครับฮัลโหล
คุณโหวตตัวเองดีกว่าครับ
มึงกูรู้กูแบบ เสียแล้วอ่ะอยากจะแบบอยากจะจิ้มแล้วอ่ะแล้วทุกคนก็คือวิ่งตามมา <laughs> พอกูมั่นใจว่าแบบเฮ้ยมันไม่น่าจะมีใครแล้วกูเอาแม่งเลยแล้วกูก็เห็นในบุ๊กตามหลังมาแล้วกูแบบเอาแย่แล้ว
ไม่กูเห็นมันวิ่งตามกูมาตั้งนานแล้ว
กูตำแหน่งที่3
ผมตำแหน่งที่8
โอ้
มาเล่นยังไงอะโลเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้อง ไปไหนกันอะ
สวัสดีครับพี่ทำคุยครับ
ทำ quest เหรอเฮ้ยพี่ปิงพี่แปลกๆกันเนี่ย เอา อ้าว
ศพอยู่ตรง ริมน้ำและคนฟันเป็นน้องบุ๊กกี้ครับ
เฮ้ยผมจะเชื่อคุณได้ยังไงครับคุณข้าวผมจะเชื่อคุณได้ยังไงครับ
ต้องบอกงี้ครับคนที่สามารถส่องโลได้หรืออะไรได้ส่องได้เลยครับเพราะว่าน้องซินนี่เขาบอกว่าเขามีปืน ส่วนคุณบุ๊กชื่อจะสีแดง
คุณป้ายสีคุณน้องบุ๊กกี้หรือเปล่า
เกิดตรงนั้น3คนครับแล้วผมก็หัวเราะไล่น้องซินนี่ สุดท้ายแล้วคุณบุ๊กก็ปาดครับ
หัวเราะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกูไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้
ไม่เนียน ไม่เนียนไม่เนียนจัด
ไม่ ไอ้เหี้ยกูไปเข้าห้องน้ำมาจริง
แต่เราอยู่กัน4คนไงถ้าเกิดโหวตคนนี้ผิดรอบหน้าเราโหวตอีกคนนึงได้
ใช่
โหวตคุณบุ๊กก่อนเลยถ้าผิดก็คือโหวตผมได้
อ๋อ
โอ้โห เอมาตีเป็นเอกฉันท์
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไอ้เหี้ย
เนี่ยแล้วกูเป็นพีเจียนเนี่ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วกูจะรีบ report ไปไหนก็ไม่รู้ พี่ปิงสวัสดีพี่ไปตกปลาไหมพี่ปลาตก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 ปลา มันตกยังไงอะพี่ อ้าว สวัสดีครับ
เฮ้ยมีคนตาย
เอ้า
คือเมื่อกี้ต้นข้าวน่าสงสัยมากครับคือแบบว่ามาดูมองตรงหัวเรือ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คนใช่ไหม
เออมึงไม่เห็นกูกับพี่ปิงเลย
เอาอย่างนี้พี่บุ๊กเป็นแน่นอน
เออไอ้บุ๊กเป็น
ไอ้บุ๊กไม่เห็นอีกสองคน
ถ้าสมมติเราตายคนนั้นเป็น
skip ก่อนลอง skip
ต้องโหวต
หนูไม่ได้
เราตายแล้วใคร report คนนั้นเป็นนะ
แล้วเมื่อกี้กูจะ ยังตกปลาไม่เสร็จเลยสรุปมันตกปลายังไงอะ <laughs> ตกปลาไม่เป็น โอ้ยอะไรวะนี่
พี่บุ๊กกี้ พี่เชื่อหนูไหมคือตะกี้คือถ้าต่อให้มีคนโหวตพี่บุ๊กกี้หนึ่งคนอะแต่ว่าอีกคนนึงอะมันคือของเป็ดอะ
นี่คือวิธีการคัดคนออกคุณซินนี่
มันก็ยังบอกไม่ได้นี่ว่าเป็นฆาตกรจริง
ไม่พี่ลองอ่านโลของพี่บุ๊กกี้อะ
เดี๋ยวก่อนนะคือขัดขวางการตกปลากูสองรอบแล้วกูไม่ได้ตกสักทีเนี่ย
แล้วกว่ามันได้ไม่เสร็จทีพี่
กูก็เหลือชิ้นเดียวเมื่อกี้
การขัดขวางชาวประมงอ่ะ
ไม่บุ๊กก็ไม่น่าเชื่อถือนะเนี่ย
ใช่ใช่ไหม
เรือเล็ก
ซินนี่ด้วย
เรือเล็กควรโหวตพี่บุ๊กกี้
ไม่พี่จะโหวตซินนี่ว่าซินนี่ขัดขวางการตกปลาของพี่ เรียบร้อยบุ๊กเรียบร้อย
เรียบร้อย
เหยื่ออารมณ์ เรียบร้อย อ๋อ
จบเลย
ไอ้เหยื่ออารมณ์
นี่เพราะซินเลยนะเนี่ยนี่เพราะซินเลยเนี่ยว่าซินไม่มีโคตรมีมูลอ่ะ ไม่เงือ
ว่า ต้องบอกเลยนะครับว่า แอสซิ
ไม่อยากเล่นก็ไม่บอก
แต่ว่าปั่นโค้งอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
นี่เพราะซินเลยนะเนี่ยซินช่วยมึงได้เยอะมาก ไม่งั้นมึงไม่ชนะหรอกไอ้เวร